กลับเข้าสู่นะคะในช่วงสุดท้ายของ 93 News ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้มากันอีกแล้วนะคะซึ่งทุกปีค่ะเราจะมาบอกกล่าวแล้วก็มาพูดถึงสำหรับป้ายทะเบียนรถสวยๆใครที่อยากจะครอบครองเอาไว้นะคะเพื่อความสวยงามเพื่อความโชคดีหรือว่าอยากจะเก็งกำไรนี้ได้หมดเลยค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับทางขนส่งจังหวัดสงขลาซึ่งจะมีทั้งหมด2ท่านด้วยกันที่จะร่วมพูดคุยกับเราค่ะท่านแรกคุณพงศักดิ์สิริพันธ์หัวหน้าฝ่ายทะเบียนรถแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะคุณธันวรัตน์วิบูลย์พันธ์นักวิชาการขนส่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมะปรางครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้องบอกว่าขนส่งจังหวัดสงขลามาทีไรแหมต้องบอกว่าตรงนี้นะคะเอาสิ่งดีๆมาฝากเราชาวเคเบิล93ทุกครั้งเลยค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตเท้าความไปสักนิดนึงค่ะพูดถึงความสำคัญของการ ประมูลป้ายหรือว่าการประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเป็นส่วนสำคัญเลยเนี่ยตรงนี้สื่อถึงอะไรยังไงแบบไหนคะคุณพงศักดิ์คะ
ครับผมนะเดิมทีตั้งแต่สมัยปี 46 นะครับ
ค่ะ
สมัยคุณนิกรจำนงเป็นรัฐมนตรี
อืม
ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในเวลานั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เกิดไอเดียว่าพี่น้องประชาชนที่สนใจเรื่องเลขเนี่ยครับ ได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการขอใช้หมายเลขทะเบียนรถเลขสวยนะครับก็เลยมีกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือนำเงินที่ได้จากการประมูลทั้งหมดนะครับเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนอย่างที่เป็นในอยู่ทุกปัจจุบันนี้นะครับว่า
อืม
จะเห็นได้ว่าเงินจำนวน ที่ได้จากการประมูลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเข้าสู่กองทุนแล้วก็เอามาพัฒนาในการของ การรณรงค์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถแล้วก็กิจกรรมต่างๆเช่น
ค่ะ อืม
เทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ยเทศกาลในสำคัญนะฮะที่มีเกี่ยวกับการรณรงค์อุบัติเหตุก็จะใช้เงินจากตัวนี้ครับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ อืม อืมถือว่าได้ร่วมทำบุญต้องว่าอย่างงี้
ครับก็
นี่คือหัวใจหลักๆอืมค่ะทีนี้ถามนิดหนึ่งการจัดประมูลป้ายในครั้งนี้เนี่ยตอนนี้มาเป็นหมวดขอไข่ลอลิงแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
สื่อความหมายอะไรยังไงคะ
ครับในครั้งนี้นะฮะเป็นการประมูลของจังหวัดสงขลาเป็นครั้งที่ 27 นะครับกับหมวดอักษรขอไข่ลอลิงนะฮะกับรถเลขสวยร่ำรวยโชคลาภ
อืมค่ะ อืม
มีจำนวนทั้งสิ้น301เลขหมายเช่นเคยนะฮะ
ค่ะ
มีเลขอะไรบ้างนั่นก็จะเป็นในส่วนของ กลุ่ม3แล้วก็กลุ่ม2กลุ่ม1กลุ่ม1ก็จะเป็นเลขพวกโฟ
อืม ค่ะ ค่ะ
4ตัวเหมือนนะฮะแล้วก็กลุ่ม 2ก็จะเป็นเลขคู่คู่8คู่9เลขตัวเดียวเลข1 หรือว่าเลข2แล้วก็เลขตอง
อืม อืม ค่ะ อ
หรือว่าเล
ืม
ขเรียงนะฮะ แล้วก็เลขตอง3ตัวครับ
ค่ะถามนิดนึงค่ะจากการประมูลป้ายมาหลายครั้งแล้วเนี่ยนะคะสำหรับหมวดเลขไหนที่ให้ความสนใจกับผู้ประมูลมากที่สุดคะ
<laughs> ก็นิสัยคนไทยนะครับ
อืม
จะมีข้อในส่วนของ 48 แล้วก็ 49 นะครับที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่พี่น้องประชาชนให้ความสำคัญให้ความสนใจที่อยากได้แล้วก็มีการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
อืม อืม
อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ย 48 ก็จะอยู่ประมาณสัก5 ถึง 6 แสนนะครับ
อื ม
ส่วน 49 ก็จะอยู่ประมาณตอนนี้ถูกลงมาแล้วไม่เกิน
อืม
7 แสนครับผม
อืมค่ะ
อย่างครั้งก่อนๆเนี่ยเรามีถึง 1.5 ล้านนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
โอ้โฮ
เราไม่ได้หมายว่าจะได้เท่าไหร่อยู่ที่พี่น้องประชาชนจะให้ความสำคัญกับเลขนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็อยากทำบุญกับเลขนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ท่านเป็นคนกำหนดเองครับที่จะ
อืม
เข้าสู่ราคากันเราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้
ค่ะ ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนแต่คือยังไงก็หลักๆก็จะยืนพื้นอยู่ในขณะนี้ก็คือ500,000
ใช่ครับ
600,000 700,000ราวๆนี้
ใช่ครับแต่เบื้องต้นเนี่ยก็สุดแล้วแต่พี่น้องประชาชนนะฮะว่าจะให้ราคาขนาดไหนครับ
นะคะ อืมค่ะ อืมค่ะทีนี้
ใครให้ราคาสูงก็เป็นผู้ชนะการประมูลในครั้งนี้ไป
อ๋อ <chuckles> ที่สำคัญถามนิดหนึ่งค่ะก่อนหน้านี้เรามีการประมูลแบบออนไลน์แล้วที่ผ่านมาในหมวดรถตู้ใช่ไหมคะเป็นอักษรนอหนูคอควาย
<laughs> ครับ
ถามนิดหนึ่งในเรื่องของการประมูลออนไลน์เนี่ยการตอบรับดีไหมคะ
ที่ผ่านมาเป็นการประมูล ออนไลน์แต่ก็เปรียบเสมือนการประมูลกับรถปิกอัพนะฮะซึ่ง
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยรถตู้เนี่ยจะเป็นครั้งที่3ของการประมูลทางระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะ
อืมค่ะ
แต่ก็ พี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ราคาที่ได้มาก็ค่อนข้างดีนะได้2
อืม
ล้านกว่าบาทเศษ
ค่ะ
ซึ่งรถตู้เนี่ยมีการจดทะเบียนปริมาณที่น้อยมากในจังหวัดสงขลา หรือว่าทุกจังหวัดนะครับว่าเป็นรถที่มีข้อ
ค่ะ
ที่นั่งจำนวนเยอะซึ่งเกินกว่าความจำเป็นนะฮะก็เลยมีการ จดทะเบียนกันน้อยลงไปนิดนึงก็ได้ในระดับนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
พี่น้องประชาชนคนสงขลาให้ความสนใจกับป้ายทะเบียนรถเลขสวยของรถตู้เป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับผม
อืม ค่ะทีนี้รอบนี้ก็เป็นการประมูลออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะความคาดหวังนี้เยอะไหมคะว่าจะมีพี่น้องประชาชนมาโอ้โฮมา
ครับ
ประมูลกันเยอะมากน้อยแค่ไหน
จริงๆแล้วถ้าถามว่าความคาดหวังเนี่ยของการประมูลทะเบียนรถในครั้งนี้เนี่ยด้วยภาวะเศรษฐกิจของหาดใหญ่ของจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดข้างเคียงณเวลานี้เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นที่ทราบกันอยู่นะครับว่าเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้เท่าไหร่แต่เราอยากให้พี่น้องประชาชนที่สนใจเรื่องของเลขเรื่องของศาสตร์เรื่องของการทำบุญกับ
ค่ะ
เลขสวยเหล่านี้นะฮะ
อืม
ได้เข้ามาร่วมกันประมูลเยอะๆส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ท่านกำหนดเลยครับว่าท่านจะให้เท่าไหร่
ค่ะ อืม
10,000 20,000 30,000 5,000อะไรอย่างนี้เราแล้วแต่เลยครับเรา
แล้วแต่เลย อืม
ไม่คาดหวังว่าจะได้ยอดที่เท่านั้นเท่านี้บาทแต่เราอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมกัน
อืม
ดูว่า เลขไหนที่ท่านถูกใจเนี่ย
อืม
ท่านจะให้ราคาเท่าไหร่
อ
แล้วก็อยู่ที่บ้านก็สามารถประมูลได้ไม่ต้อง
ื ม
มาถึงที่สำนักงานไม่มี
ค่ะ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างสะดวกหมดแล้วอืม
ใช่ครับนะฮะมีมือถือเครื่องเดียวท่านก็สามารถที่จะประมูลเลขสวยกับเราได้แล้วครับ
เอาละค่ะทีนี้ใจความสำคัญสำหรับการประมูลขั้นตอนในการลงทะเบียนช่องทางการประมูลป้ายนี้ล่ะค่ะเราสามารถที่จะใช้ช่องทางใดบ้างแล้วก็หลังการประมูลเนี่ยจะต้องทำยังไงเราต้องไปขนส่งไหมหรือขนส่งเอามาให้ที่บ้านหรือจัดส่งไปรษณีย์อะไรยังไงอันนี้เป็นความรู้นิดหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากนะคะ เราสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
ค่ะ
www.tabianrot.com นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ โดยกดเข้าร่วมการประมูลเลขรถเก๋งนะคะ กดเข้าร่วมประมูลเพื่อไปกรอกข้อมูลส่วนตัว username password ต่างๆ ค่ะ สามารถเซตได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ลงทะเบียนทุกอย่างปุ๊บ ก็จะได้เอกสารต่างๆออกมาเพื่อจะทำการเซ็นชื่อนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จ ให้โอนเงินหลักประกันที่ท่านได้วางหลักประกันไว้อะค่ะ ตามที่ใบลงทะเบียนที่แจ้งไว้ แล้วก็ ให้ส่งเอกสารต่างๆ การลงทะเบียน สลิปการโอนเงิน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนที่เซ็นรับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ให้ส่งผ่านไลน์ได้เลยค่ะ เบอร์ 0902278135 ค่ะ
อืมย้ำอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สามารถแจ้งได้เลย 0902278135 ค่ะ
ค่ะก็คือเขาจะมีรายละเอียดบอกใช่ไหมคะเอาง่ายๆคุณผู้ชมเข้าไปในนี้ก่อน www.tabianrot.com แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะคลิกในเรื่องของการประมูลป้ายทะเบียนประเภทที่เป็นรถเก๋ง
ใช่ค่ะ
เขาก็จะมีนะคะในเรื่องของรายละเอียดให้คุณได้กรอกแล้วก็ยืนยันสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ง่ายช่องทางนี้ง่ายมากผู้ประมูลป้ายจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างคะถามนิดหนึ่งค่ะ
ครับผมก็สามารถที่จะจดทะเบียนรถได้เลยนะครับแล้วก็ป้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของป้ายกราฟิกนะครับป้ายเป็นนางเงือกเป็นสะพานเป็นสัญลักษณ์อัตลักษณ์ของจังหวัดสงขลานะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่โดดเด่นนะฮะแล้วก็ สามารถซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนให้กับ
อืม
ผู้ที่สนใจได้แล้วแต่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะฮะก็ตกลงกันเอาเองว่าจะซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่ทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเราสามารถที่ดำเนินการให้ตามที่พี่น้องประชาชนว่าจะโอนสิทธิ์ให้กับผู้ใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ เป็นกรรมสิทธิ์ตลอดไปตกถึงทายาทนะครับเป็น
อืม
กรรมสิทธิ์ถึงลูกหลานนะฮะ
เป็นมรดกตกทอด
เหมือนเป็นมรดกตกทอดนะครับครับ
อืมได้หมดเลยเนาะ
นะฮะแล้วก็ป้ายเนี่ยท่านสามารถที่จะเลือกใช้ได้2แบบก็คือ
ค่ะ
ป้ายกราฟิกหรือจะเป็นขาวดำท่านก็สามารถดำเนินการได้นะฮะอันนี้เป็นสิทธิพิเศษ
อ๋อได้ อื ม ค่ะ
สำหรับ
ทีนี้ถามนิดหนึ่งค่ะทั้งคุณพงศักดิ์คุณธันวรัตน์นะคะถามนิดหนึ่งว่าหลังจากที่เราประมูลปุ๊บๆๆๆๆเสร็จแล้วได้เราเนี่ย
ครับ
เราต้องทำยังไงคะไปที่ขนส่งหรือเปล่าคะหรือว่าขนส่งจะติดต่อกลับมาหรือยังไงคะ
ครับในส่วนของตรงนี้นะฮะเมื่อประมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนชำระเงินเรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะครับก็สามารถที่จะนำเอกสาร
ค่ะ
หรือว่าเอกสารรถนะรถ หรือว่าสมุดคู่มือจดทะเบียนรถของท่านเนี่ยมาเปลี่ยนหรือว่ามาจดใหม่ได้เลย
อืม
ในวันทำการนะครับ
ค่ะ
ครับก็
อืม
ที่สำคัญก็คือการชำระเงินออกไปเสร็จงวดสุดท้าย ชำระครบเต็มจำนวนเรียบร้อยแล้วก็สามารถมาดำเนินการจดทะเบียนได้เลยนั่นก็คือพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ชำระครบถ้วนนะครับก็นำเอกสารมาจดหรือถ้าไม่จดท่านจะเอาไป
อืมค่ะ
ขายต่อหรืออะไรยังไงก็โอนสิทธิ์ให้กับผู้ซื้อไปก็สามารถดำเนินการได้ครับ
อืมเดี๋ยวนี้ช่องทางทุกอย่างง่ายหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะนี่คือตัวอย่างนะคะสำหรับตัว
ครับ
ป้ายทะเบียนนะคะเป็นตัวแบบป้ายประมูลของจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะแหมรูปนางเงือกสวยเลยทีเดียวนะคะทีนี้ทางขนส่งอยากจะประชาสัมพันธ์หรือว่าอยากจะพูดเพิ่มเติมอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องการประมูลป้ายบ้างคะเชิญเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผมก็ โอกาสนี้โอกาสเดียวนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่31ตุลาคม นี้เท่านั้นนะครับ กับเลขสวยหมวดขอไข่ลอลิง301เลขหมายนะครับและ ขอประจำชี้แจงเพิ่มเติมนิดนะครับเราจะมีหมวดเสริมนะฮะเลขเสริมขอไข่ขอไข่นะครับเป็นหมวดเบิ้ลนะฮะ
ค่ะ
อีกจำนวน64เลขหมายที่พี่น้องประชาชนประมูลไปแล้วแล้วก็ ไม่ได้ชำระเงินนะครับ ก็เลยต้องเอาออกมาประมูลใหม่อีกจำนวน64เลขหมายนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน
อืม ค่ะ
ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดสงขลาหรือไม่อยู่ ร่วมกันประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดขอไข่ลอลิงนะครับเพื่อ นำเงินเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะเป็น เงินที่ทำบุญให้กับผู้ประสบภัยจากรถนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ได้เข้าไปไหนแล้วก็กิจกรรมการรณรงค์อุบัติเหตุต่างๆนะครับปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้เปิดรณรงค์ไหมเพราะว่าสถานการณ์ของโควิดนะครับแต่ว่ารัฐบาลจะเปิดประเทศในวันที่1นี้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาใดๆนะครับ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็เชิญชวนนะฮะร่วมกันทำบุญ
เอาละค่ะ อืมนิดนึงค่ะ มีคำถามอีกหนึ่งคำถามว่าอยากจะให้แนะนำในเรื่องของวิธีการประมูลในรูปแบบใหม่อีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าทราบมาว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยเคาะอยู่ด้วย หรือเปล่าหรือสามารถที่จะดูได้จากทางไหนอะไรยังไงคะ
จะมีการถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กค่ะของกปถนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็ สามารถเข้าไปดู เรียลไทม์ได้เลยค่ะ แล้วก็ ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็ลงเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ
อืมคือในที่บอกว่าถ่ายทอดสดก็คือในเฟซบุ๊กเนี่ยก็คือแบบเป็น
ครับ
เป็นถ่ายทอดมาจากทางกรุงเทพค่ะ
อ๋อ
ครับเหมือนกับการประมูลในงานนะครับเพียงแต่ว่า
อืมอย่างนั้นเลย
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเลยใช้แบบ
ค่ะ
New Normal ก็เลยถ่ายทอดสด
อืม ค่ะเป็นเพจเป็นอะไรยังไงคะจากทางไหนช่องทางไหนชื่อเพจอะไรยังไงคะ
นะฮะ
หรือว่าไปดูทางเว็บไซต์หรือยังไงเอ่ย
ของ Facebook ของกพฐค่ะกรม
กรม
ของการใช้
กองทุนเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
อ๋อโอเค
ครับของกองกปทกองทุน
เฟซบุ๊กนะคะเฟซบุ๊กคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือกองทุน
เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ครับกรมการขนส่งทางบกนะครับ
อาใช่ค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปได้
ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าของวันอาทิตย์นะฮะจนกว่าจะ
นะคะ อืม
หมด หมายเลขในวันนั้นนะครับวันเดียวเท่านั้นขอย้ำนะครับวันเดียวเท่านั้น
ค่ะ ก็คือ
ท่านจะรอวันอื่นเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> วันที่31ตุลาคมนี้วันเดียวเท่านั้นตั้งแต่9
<laughs> ค่ะ
โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
เอาละค่ะย้ำกันด้วยคุณผู้ชมคะวันที่ 31 ตุลาคมตรงกับวันอาทิตย์ค่ะถือว่าเป็นวันหยุดนะคะเพราะฉะนั้นทานข้าวเช้าทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ
ใช่ครับ
8:45 นั่งหน้าจอเลยค่ะจะเป็นหน้าจอคอมคุณผู้ชมก็ได้จะเป็นหน้าจอโทรศัพท์ก็ได้หลังจากนั้นเข้าไปเลยที่เว็บไซต์นะคะ
ครับ
www.tabianrot.com นะคะตรงนี้เข้าไปกรอกเอกสารต่างๆยืนยันสิทธิ์ของเราให้เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะดูในเรื่องของการ
ครับ
ถ่ายทอดสดต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปทางเพจของเราได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคะสำหรับป้ายทะเบียนนี้เป็นป้ายทะเบียนรถเลขสวยในหมวดขอไข่ลอลิงขับรถเลขสวยร่ำรวยโชคลาภนั่นเองนะคะสุดท้ายนี้เชิญชวนอีกสักหนึ่งรอบนะคะคุณพงศักดิ์แล้วก็คุณธันวรัตน์ค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลามาประมูลกันเยอะๆเชิญเลยค่ะ
ครับ ร่ำรวยโชคลาภ ครับ ครับผมก็อยากจะ ฝากพี่น้องประชาชนคนสงขลาและจังหวัดข้างเคียงอีกครั้งหนึ่งนะครับหากท่านสนใจที่จะเข้าร่วมประมูลสามารถประมูลได้ทางเว็บไซต์ทะเบียนรถ .com แล้วนะครับถ้าท่านไม่สะดวกจริงๆในเรื่องของการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตท่านสามารถที่จะไปร่วมกับเราได้นะครับที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาแห่งที่2คืออำเภอหาดใหญ่ที่คอหงส์นะครับที่สำนักงานขนส่งที่คอหงส์เนี่ยเราจะเปิด บริการ
อืม
อินเทอร์เน็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าร่วมประมูลกับเราด้วยแล้ววันนั้นเนี่ยเรายังมีอาหารเลี้ยงด้วยนะครับ
อื มโอ้โฮดีจังเลยดีจังเลย
<laughs> เรียนเชิญนะครับทุกท่านที่อยู่ใกล้ๆนะฮะถ้าสะดวกก็เรียนเชิญครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอไม่เกิน50ท่านนะครับ
อื
ครับ
มค่ะก็รีบไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะคุณธัญรัตน์เชิญชวนนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ท่านหัวหน้าได้บอกนะคะ แต่ว่าจะขอเพิ่มเติม ตรงส่วนของ Facebook เกี่ยวกับ การ การประมูลนะคะมีเพิ่มเติมช่องทางใหม่นะคะเป็น
ค่ะ
Facebook ทะเบียนรถเลขสวยจังหวัดสงขลานะคะสามารถติดตามรายละเอียดงานประมูลต่างๆได้ค่ะ นอกจากป้ายนี้แล้วในอนาคตก็จะมี รายละเอียดอย่างอื่นเอามาอัปเดตกันค่ะ
ถือว่าก็จะมีข่าวสารอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเรื่อยๆนะคะก็สามารถที่จะดูในเรื่องของข้อมูลต่างๆจากทางขนส่งจังหวัดสงขลาของเราได้ค่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเลยสำหรับในการประมูลรถเลขสวยฝากไว้ด้วยนะคะตอนนี้ขอไข่ลอลิงมาแล้วนะคะพร้อมกับความหมายที่ดีด้วยขับรถเลขสวยร่ำรวยโชคลาภนะคะใครที่สนใจสำหรับเลขตัวไหนแบบไหนอย่างไรนะคะสามารถที่จะเข้ามาประมูลกันได้เยอะๆนะคะประมูลในครั้งนี้ยังช่วยนะคะในเรื่องของการทำบุญด้วยแล้วก็ถือว่าป้ายทะเบียนรถที่คุณประมูลในครั้งนี้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานได้อีกด้วยนะคะอ่ะต้องขอฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะคุณพงศักดิ์สิริพันธ์หัวหน้าฝ่ายทะเบียนรถและคุณธันวรัตน์วิบูลพันธ์นักวิชาการขนส่งตัวแทนจากทางขนส่งจังหวัดสงขลาที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยค่ะขอบคุณค่
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับคุ
ขอบคุณมาก
ะ
ณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ปรางครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะเช่นเดียวกันนะคะรอบหน้าขนส่งจังหวัดสงขลาจะมาอัปเดตรวมถึงมีหมายเลขป้ายทะเบียนอะไรสวยๆโดนใจมาให้สำหรับนะคะชาวเคเบิล 93 ของเราได้ติดตามรอบหน้าต้องห้ามพลาดแต่ที่สำคัญเลยอย่าลืมเป็นอันขาดค่ะเข้าไปเยอะๆ www.tabianrot.com ห้ามพลาดเลยนะคะเผื่อจะได้เลขสวยเลขดีเอามาขับกันด้วยนะคะสำหรับตัวเลขทะเบียนรถสวยๆของเราค่ะช่วงนี้นะคะถือว่าสิ้นสุดในเรื่องของนะคะการฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันแล้วค่ะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามนะคะแล้วก็ข้อมูลข่าวสารดีๆได้นะคะจากทางขนส่งจังหวัดสงขลาช่วงนี้เราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับประเด็นดีๆประเด็นข่าว
ครับ
93 นิวช่วงนี้ลาไปแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ